คนเก่ง นอนทั้งวันเลยนะครับ ป๊าไปทำงานตั้งแต่แปดโมง นี่หกโมงเย็นแล้วนะครับ คนเก่งของป๊ายังหลับอยู่เลย อันนี้มันแมว หรืองูแมวเซาอะครับหืม แงว แงวกับงูผสมกันเหรอ เป็นมู เป็นงูแมวเซา โอ้โห เหรอ หืม ล้างหน้าไหม จะได้ส่าง เอาหรือเปล่า หืม อ้าว แมวส้มจอมป่วนเอ้ย